ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 727 แท้งบุตรที่แท้เจ้าก็อยู่มาโดยตลอด ซีหลิงเทียนเหลยมั่นใจว่าเจ้าเมืองเย่เฉิงต้องค้นพบปัญหานี้ทว่าเขาไม่ได้สังเกตเห็นความร้ายแรงของปัญหามิฉะนั้นเขาจะพาเย่เย่ไปที่จวนเฟิ่งคุกเข่าต่อหน้าเฟิ่งชิงเฉินและขอร้องเฟิ่งชิงเฉินด้วยการยกมือขึ้นและวางไว้บนหลังม้า อันตรายของเมืองเย่เฉิงจะไม่ออกมาในช่วงเวลาสั้นๆแต่เมื่อลูกเห็บหล่นลงมามันจะไม่สามารถย้อนกลับไปได้และเมืองเย่เฉิงทั้งหมดจะเป็นอัมพาต การชนะศึกนับร้อยครั้งในสงครามนั้นไม่ได้ฉลาดที่สุดในหมู่นักปราชญ์การปราบศัตรูโดยไม่ต่อสู้ต่างหากที่ถือว่าฉลาดที่สุดในหมู่นักปราชญ์เฟิ่งชิงเฉินอาจกล่าวได้ว่าเป็นนายทหารและด้วยเหตุนี้ซีหลิงเทียนเหลยจึงให้ความสำคัญกับเฟิ่งชิงเฉินมากขึ้นเขาจะปล่อยให้เหยาหวาไปเสี่ยงด้วยตัวเองและใช้ลูกของตนเองไปทำนายเฟิ่งชิงเฉิน เฟิ่งชิงเฉินและเสด็จอาเก้าทั้งสองทรยศเกินไปและน่าสะพรึงกลัวมากพวกเขามีความอดทนมองการไกลและมีทักษะพวกเขาไม่หุนหันพลันแล่นวางแผนก่อนลงมือไม่ลงมือไม่เป็นไรแต่หากได้ลงมือจะเป็นโจมตีอย่างหนัก เฟิ่งชิงเฉินระงับอารมณ์โกรธคุณบนใบหน้าของนาง แต่ด้านในกลับเพิ่มความแค้นนั้นเป็นสองเท่าไปแล้วและจะเริ่มต้นด้วยสิ่งที่คุณสนใจมากที่สุด การแก้แค้นของเฟิ่งชิงเฉินไม่ได้เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะนางกำลังวางแผนอย่างลับๆจะคิดถึงเกี่ยวกับผลระยะยาวนางจะคอยกินเนื้ออีกฝ่ายหนึ่งทีละน้อยแม้กระทั่งอีกฝ่ายจะไม่รู้ตัวเลยพวกเขาก็จะไม่รู้ว่าเฟิ่งชิงเฉินทำอะไรลงไปบ้างแล้วเพราะสิ่งที่เธอทำคือสิ่งที่ในระยะสั้นไม่สามารถมองเห็นผลลัพธ์ได้แม้แต่น้อย ซีหลิงเทียนเหลยค้นพบมันแล้วและได้เตือนเย่เย่มาก่อนทว่าน่าเสียดายที่เย่เย่ไม่เห็นคุณค่าและไม่ได้ดูเฟิ่งชิงเฉินอย่างเอาจริงเอาจัง ไม่ว่าจะเป็นความกังวลของซีหลิงเทียนเหลยหรือความสะเพร่าของเย่เย่สิ่งนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเฟิ่งชิงเฉินเฟิ่งชิงเฉินไม่ได้คิดอะไรในตอนนี้นางเพียงต้องการฝังพ่อแม่ของนางอย่างราบรื่นและอย่าได้มีคนอย่างเหยาหวาปรากฏตัวขึ้นอีกเพื่อมาทำลายพวกเขางานศพพ่อแม่ของนาง โชคดีที่ไม่ใช่ทุกคนที่เกลียดนางมากเท่ากับที่เหยาหวาที่เลือกที่จะสร้างปัญหาให้นางในวันที่พ่อแม่ของนางถูกฝังหลังจากออกจากเมืองการเดินทางก็ราบรื่นท้องฟ้ายังมืดครึ้มแต่ไร้ฝน ซึ่งไม่กระทบต่อความเร็ว เมื่อเร่งความเร็วขึ้นเล็กน้อยพวกเขามาถึงนอกสุสานตามเวลาโดยประมาณหลังจากที่สุสานสร้างเสร็จเฟิ่งชิงเฉินไปที่นั่นเมื่อเห็นสุสานที่เคร่งขรึมเนื่องจากเฟิ่งชิงเฉินจะจู้จี้จุกจิกนางจึงไม่พบร่องรอยของความไม่พอใจเลย แม้ว่าโครงการจะเร่งรีบแต่ก็ไม่มีอะไรเลอะเทอะและทุกอย่างก็งดงามเฟิ่งชิงเฉินอยากจะมาขอบคุณซูเหวินชิงด้วยตนเองหลังจากที่ซูเหวินชิงรู้ข่าวเขาก็รีบส่งคนมาบอกเฟิ่งชิงเฉินว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้และการขอบคุณซูเหวินชิงก็ไม่ใช่เรื่องไม่จำเป็น คนสุดท้ายที่ซูเหวินชิงต้องการเห็นในตอนนี้คือเฟิ่งชิงเฉินทันทีที่เขาเห็นเฟิ่งชิงเฉินเขาก็นึกถึงความเจ็บป่วยของตนเองและยาที่ซ่อนอยู่ตอนนี้เขาหวังว่าผู้ชายทุกคนในจิ๋วโจวทั้งหมดจะเป็นไตพร่องเหมือนเขาด้วย แพทย์เป็นอาชีพที่น่ารำคาญมากโดยเฉพาะถ้าแพทย์รู้เรื่องสมรรถนะทางเพศของคุณ เฟิ่งชิงเฉินก็ยุ่งเช่นกันและซูเหวินชิงบอกว่าไม่ต้องมา นางก็จะไม่มาแล้ว โลงศพเคลื่อนตัวเข้าไปในสุสานและเข้าใกล้สุสานมากขึ้นเรื่อยๆเฟิ่งชิงเฉินพบว่าตนเองไม่ต้องการแยกจากกันหลังจากฝังศพแล้ว นางต้องการมาที่สุสานเพื่อกราบไหว้พ่อแม่ของนาง ดวงตาของนางพร่ามัวหัวใจของนางเจ็บปวดนางมองขึ้นไปที่สุสานซึ่งอยู่ไม่ไกลเฟิ่งชิงเฉินตกตะลึงกับภาพนั้นและความโศกเศร้าของนางก็หยุดชะงัก มีคนอยู่ในสุสานหรือ จากระยะไกลดูเหมือนมีร่างหนึ่งร่าง แล้วจะเป็นใครกันในเวลานี้ ใครมีคนมาก่อนพวกข้าหรือหวังจินหลิงก้าวไปข้างหน้าทันทีและเงยหน้าขึ้นมอง ผลลัพธ์มีร่างสีดำอยู่หน้าสุสานลมหนาวทำให้เสื้อคลุมของชายคนนั้นพลิ้วไสวและเส้นผมสีดำของเขาก็บิดพลิ้วตามสายลมเพียงร่างด้านหลังทำให้ผู้คนรู้สึกหดหู่และเย่อหยิ่งทำให้ผู้คนกลัวที่จะเข้าไปใกล้ ไปดูซิว่าเป็นใครหนานหลิงจินสิงพูดกับตีตงหมิง ในหมู่พวกเขามีเพียงตีตงหมิงเท่านั้นที่เก่งศิลปะการต่อสู้หากไม่สั่งเขาจะสั่งใครได้หลังจากที่หนานหลิงจินฝานกลายเป็นเจ้าชายแล้วเขาก็เคยชินกับการสั่งคนให้ทำสิ่งต่างๆเจ้าไม่ต้องไปซูเหวินชิงก้าวไปข้างหน้าทันทีและหยุดตีตงหมิงบุคคลนั้นน่าจะเป็นเสด็จอาเก้าเขาไม่สะดวกที่จะออกมาจากพระราชวัง ดังนั้นเขาจึงรออยู่ที่นี่นานแล้ว เสด็จอาเก้าเป็นไปได้อย่างไรเขามาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ต้องพูดถึงเฟิ่งชิงเฉินทุกคนต่างล้วนแต่ตกตะลึงพวกเขาคิดว่าเสด็จอาเก้าจะไม่มาแต่พวกเขาไม่คิดว่าเขาจะมาเร็วกว่าคนอื่น จากจุดนี้สามารถพูดได้ว่าเขาเอาเฟิ่งชิงเฉินมาไว้ในใจและเขาเก็บทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเฟิ่งชิงเฉินไว้ในใจเช่นกัน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันไปถามดูก็รู้แล้วไม่ใช่หรือซูเหวินชิงไม่รู้ว่าเสด็จอาเก้าจะมาซูเหวินชิงเดาเพราะวันนี้คนส่วนใหญ่เข้าสุสานนี้ไม่ได้ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุเสด็จอาเก้าได้ย้ายผู้คนออกจากกองพลทหารเสินจีเมื่อวานนี้ให้ไปอยู่นอกเมืองและด้านนอกสุสานเพื่อขจัดสิ่งกีดขวางระหว่างทาง ดังนั้นเฟิ่งชิงเฉินจึงออกจากเมืองไปอย่างราบรื่น สำหรับเหตุการณ์เหยาหวาพูดได้เพียงว่าเสด็จอาเก้าคาดคะเนผิดไปเขาไม่ได้คาดคิดว่าจะมีใครที่คิดสั้นและสร้างปัญหาให้กับเฟิ่งชิงเฉินในพระราชวังได้และคนคนนั้นก็ไม่กลัวที่จะถูกแทงที่กระดูกสันหลัง โชคดีที่เฟิ่งชิงเฉินไม่ถูกหลอกไม่เช่นนั้นงานศพของวันนี้จะถูกขัดจังหวะอย่างแน่นอน ไปกันเถอะเฟิ่งชิงเฉินระงับอารมณ์ในใจและพูดอย่างสงบนางสามารถหลอกคนอื่นแบบนี้ได้ แต่นางไม่สามารถหลอกหวังจินหลิงที่ให้ความสนใจนางได้ ต้องบอกว่าเสด็จอาเก้าเป็นเจ้าแห่งการบงการจิตใจคนเพราะเหตุนี้คนเหล่านี้จึงกลายเป็นคนที่ทำให้เสด็จอาเก้าโดดเด่นพวกเขาติดตามเขาตลอดทางและพวกเขาไม่สามารถมารอที่นี่ได้เร็วกว่าเสด็จอาเก้า หวังจินหลิงไม่มีอะไรจะพูดเมื่อคู่ต่อสู้เก่งกว่าในกระดานหมากรุกนี้ โลงศพหยุดอยู่หน้าหลุมฝังศพและทุกคนก็ลงจากหลังม้าแล้วหวังจินหลิงหนานหลิงจินสิงและเฟิ่งชิงเฉินเดินเคียงข้างกันพร้อมที่จะทักทายเสด็จอาเก้าแต่ก่อนที่พวกเขาจะพูดเสด็จอาเก้าก็ขัดจังหวะไม่จำเป็นถึงเวลาแล้วชีวิตในอนาคตของนายพลเฟิ่งและภรรยาเฟิ่งมีความสำคัญยิ่งกว่า เสด็จอาเก้าไม่แสดงอารมณ์ใดๆถ้าไม่ใช่เพราะเสื้อผ้าสีดำของเขาทุกคนคงสงสัยว่าเขามาที่นี่เพื่องานศพหรือไม่ เมื่อให้ความสำคัญต่องานศพพ่อแม่ของเฟิ่งชิงเฉินมากที่สุดเสด็จอาเก้าก็ชนะอีกหนึ่งเกมเสด็จอาเก้าพูดอย่างนั้นและก็ไม่ง่ายที่ทุกคนจะหักล้างทุกอย่างทำตามกฎโลงศพถูกฝังและทุกคนก็ออกมาไหว้คำนับ เฟิ่งชิงเฉินยืนอยู่หน้าสุสานไม่ร้องไห้หรือหัวเราะในขณะที่โลงศพถูกฝังลงดินอย่างสมบูรณ์ เฟิ่งชิงเฉินก็คุกเข่าลงบนพื้น นางไม่ได้ร้องไห้ไม่วิ่งไปข้างหน้าเหมือนคนบ้าเพื่อขุดพื้นดินนางไม่ได้ทำเพื่อไม่ให้โลงศพถูกฝังลงไป นางแค่คุกเข่าลงตรงหน้าหลุมศพไหล่ของนางสั่นเล็กน้อยแล้วเอานิ้วถูพื้นที่หลุมฝังศพ หลุมฝังศพนั้นเรียบง่ายมากไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการเช่นด้วยเกียรติและจงรักภักดีมีเพียงลูกสาวชิงเฉินมอบหลุมฝังศพแด่พ่อเฟิงจ้านและแม่ลู่อีโม เพราะเฟิงชิงเฉินกล่าวว่าจักรพรรดิมอบสิ่งนี้ให้พ่อแม่ของนางจะรู้สึกเสียใจและนางจะทำให้พ่อแม่ของนางภูมิใจอย่างยิ่งในตัวนางคำพูดทั้งหมดบนหลุมฝังศพไม่สำคัญเท่ากับลูกสาวชิงเฉิน นิ้วของเฟิ่งชิงเฉินน่าจะเป็นส่วนที่เปราะบางที่สุดในร่างกายของนางแต่เพียงแค่ถูไปตามคำบนหลุมฝังศพเลือดก็ไหลออกมาเลือดสีแดงสดสะท้อนออกมาในการเขียนและมันก็ถูกดูดซึมอย่างรวดเร็วเหลือเพียงร่องรอยของสีน้ำตาลของดอกเหมย ใครก็ตามที่รู้จักเฟิ่งชิงเฉินจะรู้ดีว่ามือของนางมีค่าที่สุดสำหรับนางและจะไม่ยอมให้ใครแตะต้องเลยนางยอมให้ทำลายใบหน้าของนางมากกว่าทำร้ายมือของนางเองแต่ในตอนนี้ นิ้วชี้ของนางถูไปมาและมีเลือดออกแล้วแต่นางยังไม่มีความตั้งใจที่จะหยุดมือของนาง ราวกับว่านางไม่รู้ถึงความเจ็บปวด นางลูบไล้ร่องของแต่ละคำ เสด็จอาเก้าและหวังจินหลิงยืนอยู่ข้างหลังเฟิ่งชิงเฉินทางซ้ายและขวาอยากจะปลอบโยนนางแต่พวกเขาไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรนอกจากนี้ การที่เฟิ่งชิงเฉินระบายออกมาด้วยวิธีนี้ก็ยังดีกว่าเก็บไว้ในใจตลอดเวลา แค่ว่าพวกเขาสามารถมองดูต่อไปได้แต่ซุนซือสิงและหนานหลิงจินสิงไม่สามารถทนดูได้อีกต่อไปอีกแล้วทั้งคู่ก้าวไปข้างหน้าและคุกเข่าเข้าเฟิ่งชิงเฉินนายหญิงอย่าทำเช่นนี้เลยท่านบอกว่าหมอที่ถือมีดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือการมีมือที่คล่องแคล่วหัวถูกตัดเลือดตกยางออกได้แต่มือห้ามได้รับการบาดเจ็บท่านจะทำลายมือตัวเองได้อย่างไร แพทย์ธรรมดาจะไม่ปกป้องมือของตนเองแบบนี้แต่แพทย์ที่มีความแม่นยำต้องปกป้องมือของตัวเองพวกเขาไม่สามารถทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนเพียงครึ่งมิลลิเมตรระหว่างการผ่าตัดได้ถ้านิ้วไม่คล่องแคล่วก็ทำการรักษาไม่ได้เช่นกัน ท่านอาจารย์อย่าทำแบบนี้เลยแม่ทัพเฟิงและท่านหญิงเฟิงถูกฝังอยู่ในดินแล้วท่านควรจะมีความสุขสิการพบกระดูกนั้นแย่กว่าการสร้างสุสานให้พวกเขาซะอีก ท่านอาจารย์ ท่านพ่อและท่านแม่ของท่านจะไม่สบายใจในโลกของจิตวิญญาณแห่งสวรรค์นะดวงตาของซุนซือสิงเป็นสีแดงเมื่อเธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้า หากท่านพ่อและท่านแม่ของท่านอาจารย์ไม่สงบสุขแล้วพ่อกับแม่ของตัวเองล่ะพวกเขาอยู่ที่ไหนทำไมปล่อยให้ข้าอยู่คนเดียว ข้าไม่เป็นไรข้าจะมีชีวิตที่ดีเพื่อให้นามสกุลเฟิ่งถูกสืบทอดต่อไปหยาดน้ำตาตกลงมาจากหางตาของเฟิ่งชิงเฉินเฟิ่งชิงเฉินดึงมือกลับมาและไม่ทำร้ายตัวเองอีกต่อไป และเมื่อนางลุกขึ้นฝนก็ตกลงมาปะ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 นี่เป็นฝนแรกหลังเกิดภัยพิบัติหิมะแม้จะเล็กแต่ก็แน่นหนาและเสื้อผ้าของทุกคนก็เปียกปอน ขณะที่พ่อแม่ของเฟิ่งชิงเฉินถูกฝังเจ้าหญิงเหยาเหยาก็กำลังดิ้นรนกับเส้นด้ายของความเป็นและความตายเลือดถูกนำออกมาจากด้านในห้องทีละกะละมังมังบางครั้งมีเสียงคำรามอย่างกังวลของหมอหลวงเช่นเดียวกับเสียงของหมอสูติที่ส่งเสียงร้องอย่างกระวนกระวาย สถานการณ์ของเจ้าหญิงเหยาหวาแย่มากเด็กน้อยสิ้นพระชนและเจ้าหญิงเหยาหวาไม่ได้สติการคลอดบุตรของนางไม่สามารถเอาทารกออกจากท้องได้และเลือดจากร่างกายส่วนล่างของนางหยุดไหลไม่หยุด หนึ่งศพสองชีวิตไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด อย่าคิดว่าการคลอดบุตรเพียงอย่างเดียวเป็นอันตรายการแท้งบุตรก็อันตรายพอๆกันและการแท้งบุตรเป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างยิ่งหมอหลวงได้คิดถึงเรื่องที่แย่ที่สุดไว้แล้วและตอนนี้พวกเขากำลังพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเชื่อฟังโชคชะตา ตงหลิงจือชุนเดินวนไปวนมาอย่างกังวลแม้ว่าเขาจะไม่ชอบเหยาหวาแต่เด็กก็ไร้เดียงสาเด็กที่อยู่ในท้องของเหยาหวาเป็นบุตรของเขาเมื่อเห็นเลือดสีแดงสดเหล่านั้นดวงตาทั้งสองข้างของตงหลิงจือชุนก็เป็นสีแดง ทำไมกัน นางถึงเกลียดชังข้ามากขนาดนี้เลยหรือแม้แต่ลูกของข้าก็ไม่รอดนั่นคือชีวิตหนึ่งชีวิตนั่นคือเด็กที่มีเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของข้าราชวงศ์ซีหลิงของพวกเจ้ารังแกคนอื่นมากเกินไปแล้วตงหลิงจือชุนคว้าเสื้อผ้าของซีหลิงเทียนเหลยอย่างแรงและพูดอย่างโกรธเคือง ลูกของเขาหายตัวไปทันทีหลังจากที่เขารู้เหยาหวาใช้ลูกของเขาเป็นอาวุธเพื่อโจมตีเฟิ่งชิงเฉินจะทำให้เขาไม่โกรธได้อย่างไร ฝ่าบาทใจเย็นใจเย็นเพคะเหยาหวาไม่รู้ว่านางกำลังตั้งครรภ์เหตุการณ์วันนี้เป็นอุบัติเหตุซีหลิงเทียนเหลยทำตาแข็งและพูดเรื่องไร้สาระ หลังจากส่งเย่เย่ออกไปแล้ว ซีหลิงเทียนเหลยก็รีบกลับมา เหยาหวาเป็นน้องสาวของเขาและเขาจะต้องพึ่งพาตงหลิงจือชุนในอนาคตเขาไม่ต้องการให้ตงหลิงจือชุนเกลียดชังเหยาหวามิฉะนั้นหลังจากที่เหยาหวาแต่งงานเข้าไปในตระกูลตงหลิงแล้ว นางอาจจะถูกกำจัดได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่728ช่วยเหยาหวาฆ่าไม่ฆ่านางก็ดีเท่าไหร่แล้ว ครอบครัวหนึ่งคือครอบครัวของสามีของเธอหลังจากที่ผู้หญิงแต่งงานแล้วแม้ว่าพลังของครอบครัวพ่อแม่ของเธอจะมีความสำคัญมากแต่ความสำคัญของครอบครัวสามีของเธอไม่ควรประมาทเช่นกันหากครอบครัวของสามีให้ความสำคัญกับเธอสถานะของผู้หญิงก็จะสูงขึ้นด้วย หากเหยาหวาได้รับความสนใจและความสงสารจากตงหลิงจือชุนด้วยวิธีนี้ของเหยาหวานางก็เป็นเหมือนลูกเป็ดตัวน้อยในน้ำของตงหลิงไม่เช่นนั้น นางจะเป็นเพียงเจ้าหญิงที่คล้ายเปลือกหอยที่ว่างเปล่านางจะมีชื่อเสียงแต่ไม่มีอำนาจที่แท้จริง เมื่อเห็นว่าตงหลิงจือชุนห่วงใยเด็กคนนี้อย่างมากซีหลิงเทียนเลยจึงตัดสินใจที่ใช้ความเห็นอกเห็นใจขอตงหลิงจือชุนต่อเหยาหวาให้เกิดประโยชน์สูงสุด การสูญเสียบุตรก็เป็นโอกาสหนึ่งโอกาสเช่นกันเนื่องจากเด็กเกิดก่อนที่จะมีพิธีเสกสมรส จึงอาจจะไม่ได้รับความสนใจจากตงหลิงจือชุนมากนัก แต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไปการที่สูญเสียไปนี้มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ซีหลิงเทียนเหลยเห็นว่าตงหลิงจือชุนกระสับกระส่ายและกล่าวต่อฝ่าบาทชุนอ๋องเรื่องที่เหยาหวากำลังตั้งครรภ์พวกเราได้ซ่อนความจริงกับนางมาโดยตลอด เพราะเกรงว่านางจะคิดมากเกินไป ดังนั้นนางจึงไม่รู้ว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์ เป็นไปได้อย่างไรทำไมนางถึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่านางตั้งครรภ์ตงหลิงจือชุนอยู่ในภวังค์ความโกรธในดวงตาของเขาลดลงเล็กน้อย ผู้หญิงต้องเป็นห่วงบุตรมากบุตรเป็นหลักฐานของครอบครัวสามีบางทีเหยาหวาอาจจะไม่รู้จริงๆตงหลิงจือชุนเลือกที่จะเชื่อและด้วยวิธีนี้เขาจะรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยเหยาหวาไม่รู้ว่าแม้ลูกจะไม่อยู่แล้วแต่ก็ยังดีกว่าที่เหยาหวาปฏิเสธที่จะมีลูกเขาไม่ต้องการที่จะยอมรับว่าเขาเป็นความล้มเหลว เมื่อมองไปที่รูปร่างหน้าตาของตงหลิงจือชุนซีหลิงเทียนเหลยก็รู้ว่ามันประสบความสำเร็จและซีหลิงเทียนเหลยยังคงพูดสิ่งดีๆของเหยาหวาต่อไปนี่จะเป็นไปไม่ได้ได้อย่างไรเหยาหวาเป็นองค์หญิงนางจะรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรทุกสิ่งรอบตัวนางล้วนแล้วแต่มีมาช่วยจัดการ แม้ว่านางจะสังเกตเห็นว่าร่างกายของนางดูผิดแปลกไป แต่กระหม่อมได้ใช้พิธีราชาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่เป็นข้ออ้างเพื่อเอาใจนางในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้นางก็ศึกษาเรื่องงานฝีมือมาโดยตลอดเพราะจิตใจของนางก็ฟุ้งซ่าน ยิ่งซีหลิงเทียนเหลยพูดมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเหมือนเป็นอย่างนั้นจริงๆซีหลิงเทียนอวีที่นั่งอยู่ด้านข้างก็ยิ่งชื่นชมเขาถ้าเขาไม่รู้เขาคงจะเลือกที่จะเชื่อสิ่งที่ซีหลิงเทียนเหลยกล่าวไปแล้ว ท้ายที่สุดไม่มีหญิงผู้ใดสามารถโหดร้ายกับบุตรของนางได้หรอก เหยาหวาไม่รู้จริงๆว่านางท้องและยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้ลูกมาร้านชิงเฉินใช่ไหมตงหลิงจือชุนเชื่อแล้วแต่เขาก็ยังมีข้อสงสัย ชุนอ๋องไม่ได้โง่เขลาขนาดที่ต้องกินยาซีหลิงเทียนอวีพยักหน้าเล็กน้อย แม้ว่าจะฉลาดก็ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้วพวกเขาซีหลิงจะยืนยันว่าเหยาหวาไม่รู้ว่านางกำลังตั้งครรภ์มิฉะนั้น ราชวงศ์ซีหลิงของพวกเขาจะมีปัญหาได้ ฝ่าบาทท่านควรเข้าใจว่าบุตรคนหนึ่งมีความสำคัญต่อผู้หญิงอย่างไรเหยาหวาคือเจ้าหญิงแห่งซีหลิงหากนางต้องการใส่ร้ายเฟิ่งชิงเฉิน นางจำเป็นต้องเดิมพันบุตรและร่างกายของนางเองเลยหรือ ตอนนี้เหยาหวาจะเป็นหรือตายไม่มีใครรู้ได้คำพูดนี้ของท่านสมควรจะพูดต่อนางหรือซีหลิงเทียนเหลยแสดงบทบาทพี่ชายที่รักน้องสาวของเขาค่อนข้างดีกังวลโกรธตำหนิและการแสดงออกทั้งหมดแสดงได้แนบเนียนมาก ในเวลานี้หมอหลวงก็คำรามอีกครั้งเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ถ้าเขาไม่รู้ว่าหมอหลวงถูกส่งมาจากจักรพรรดิติงซีหลิงเทียนอวีคงจะสงสัยว่าหมอหลวงเหล่านั้นคงถูกซื้อโดยซีหลิงเทียนเหลยมาและจงใจพูดเรื่องที่เกินจริงของสภาพเหยาหวา ข้าตงหลิงจือชุนหาคำใดมาหักล้างไม่ได้และซีหลิงเทียนเหลยก็ไม่ให้โอกาสเขาคิดมากนักเขากลับคำพูดและโทษตัวเองว่าฝ่าบาทแม้ว่าเหยาหวาจะไม่รู้ตัวว่านางกำลังตั้งครรภ์ อย่างไรก็ตามพวกข้าก็รู้และเรื่องนี้เป็นความผิดของราชวงศ์ซีหลิงของเราจริงๆถ้าจะโทษฝ่าบาทโทษราชวงศ์ซีหลิงของเราที่ไม่ปกป้องเหยาหวาให้ดีๆกว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเหยาหวาเมื่อเหยาหวารู้ว่านางมีบุตรแต่เด็กก็หายไปแล้ว นางคงจะเสียใจมาก และหากนางรู้ว่าฝ่าบาทโทษนางนางคงตายทั้งเป็น ข้าไม่โทษนางหรอกในอนาคตสามารถมีบุตรได้อีกตงหลิงจือชุนหลับตาเพื่อซ่อนความเจ็บปวดในดวงตาของเขา บุตร สามารถมีได้อีก กระหม่อมขอบพระทัยฝ่าบาทท่านในนามของเหยาหวาสำหรับความเข้าใจของท่านดวงตาของซีหลิงเทียนเหลยเป็นประกายด้วยแสงทองระยับและเขาก็นั่งลงอย่างพอใจ ซีหลิงเทียนอวีนั่งอยู่ที่นั่นตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่ช่วยหรือรั้งไว้เมื่อเห็นซีหลิงเทียนเหลยจัดการกับตงหลิงจือชุนได้เขาก็ไม่มีการแสดงออกใดๆตามความเรียบง่ายของชุนอ๋องมันเป็นเรื่องของเวลาว่าจะช้าหรือเร็วที่จะถูกซีหลิงเทียนเหลยและเหยาหวาโน้มน้าว ดูเหมือนว่าเหยาหวาจะยอมแพ้ตงหลิงจือจือในครั้งนี้และกอดต้นขาของตงหลิงจือชุนอย่างแนบแน่น ผู้หญิงถ้าคุณต้องพึ่งพาความแข็งแกร่งของผู้ชายแม้ว่าคุณจะเป็นเจ้าหญิงคุณก็จะเป็นทุกข์ในฐานะผู้หญิงคุณควรจะเป็นเหมือนเฟิ่งชิงเฉินอย่างภาคภูมิใจและเดินออกจากเส้นทางที่สวยงามของคุณเพื่ออยู่ในโลกอันมีสีสันเช่นเธอ ชายทั้งสามยังคงนั่งรออยู่ข้างนอกเพื่อรอข่าวของหมอหลวงแต่ข่าวดียังไม่มาถึงหมอหลวงก็วิ่งออกมาอย่างไร้สติและคุกเข่าลงต่อหน้าตงหลิงจือชุน ฝ่าบาทฝ่าบาทองค์หญิงไม่ดีแล้วเพคะหากบุตรในครรภ์ไม่ถูกนำออกไปเกรงว่าจะมีความเสี่ยงถึงชีวิต งั้นก็เอามันออกไปซะตงหลิงจือชุนคำราม ในเวลานี้เขามีออร่าของความเป็นเจ้าชาย ฝ่าบาททรงอภัยข้าน้อยด้วยข้าน้อยไร้ความสามารถองค์หญิงอยู่ในอาการโคม่าและไม่สามารถทำอะไรได้ข้าน้อยไม่มีทางนำเด็กออกไปได้หมอหลวงรีบอ้อนวอนขอความเมตตาการเป็นหมอหลวงสิ่งที่น่าหวาดกลัวที่สุดคือการได้พบเจอกับเรื่องประเภทนี้และปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องกัดฟันเผชิญหน้า ตงหลิงจือชุนเปิดปากของเขาและกำลังจะดุใครสักคนแต่ซีหลิงเทียนเหลยมาอยู่ข้างหน้าเขาหนึ่งก้าวและพูดก่อนอย่างนั้นควรจะทำอย่างไร ฝ่าบาทโปรดเชิญเฟิ่งชิงเฉินมาเถอะเพกในเวลานี้เฟิ่งชิงเฉินเท่านั้นที่สามารถช่วยองค์หญิงได้เฟิ่งชิงเฉินเชี่ยวชาญด้านนรีเวชวิทยาเมื่อก่อนนางอยู่คนเดียว และนำทารกในครรภ์ของซื่อจือฮูหยินของหนิงกัวกงซึ่งช่วยชีวิตทั้งสามคนไว้ได้หากเฟิ่งชิงเฉินสามารถนำเด็กออกจากครรภ์ของซื่อจือฮูหยินของหนิงกัวกงได้ นางก็จะสามารถนำเด็กออกจากครรภ์ขององค์หญิงเหยาหวาได้อย่างแน่นอนข้าขอแนะนำเสด็จเชิญเฟิ่งชิงเฉินมาที่นี่และขอให้นางช่วยชีวิตองค์หญิงดีกว่าพะยะค่ะเฉพาะในเวลานี้เหล่าหมอหลวงได้ชื่นชมทักษะทางการแพทย์ของเฟิ่งชิงเฉิน และผลักเฟิ่งชิงเฉินออกมาเป็นโล่ของพวกนาง แล้วทำไมพวกเจ้ายังไม่ไปอีกการช่วยองค์หญิงคือสิ่งที่สำคัญที่สุดซีหลิงเทียนเลยออกคำสั่งอีกครั้งและดูเหมือนว่าเขาจะรีบร้อนทันทีที่เขาได้ยินว่าเหยาหวายังได้รับการช่วยเหลือไว้ได้ทันเขาก็รีบเร่งเช่นกันแม้จะต้องบุกน้ำลุยไฟเขาก็จะไปช่วย ชิซีหลิงเทียนอวีจิบชาในปากของเขา ใช่สิเขาแค่สงสัยว่าหมอหลวงนั้นเป็นคนของซีหลิงเทียนเหลยเองแต่ตอนนี้เขาแน่ใจแล้วว่าถ้าไม่ได้สมรู้ร่วมคิดล่วงหน้าหมอหลวงผู้นี้จะสนิทสนมและผลักเฟิ่งชิงเฉินออกมาทันทีได้อย่างไร มือของซีหลิงเทียนเหลยค่อนข้างเหยียดออกได้ยาวทีเดียวแม้แต่หมอหลวงในวังก็ถูกซื้อโดยเขาดังนั้นจึงไม่ถือว่าจักรพรรดิแห่งตงหลิงพาหมาป่าเข้ามาในบ้าน แต่ข้าน้อยได้ยินว่าวันนี้เป็นงานศพของพ่อแม่ของเฟิ่งชิงเฉินหากจะเชิญนางในเวลานี้จะเชิญมาได้หรือเพคะ ชีวิตมนุษย์อยู่ในอาการโคม่าเฟิ่งชิงเฉินเป็นหมอและหมอก็ใจดี นางจะต้องมาช่วยเหยาหวาแน่ชุนอ๋องท่านคิดอย่างนั้นหรือไม่นี่คือความอัจฉริยะของซีหลิงเทียนเหลยที่สามารถบังคับให้ตงหลิงจือชุนให้เห็นด้วย ใช่หัวใจของหมอเป็นดั่งบิดามารดา ชิงเฉินใจดีมาก นางจะไม่มีวันปฏิเสธที่จะช่วยนางภาพของเฟิ่งชิงเฉินในหัวใจของตงหลิงจือชุนสูงส่งอยู่เสมอผู้หญิงที่จะหยุดและช่วยเหลือเมื่อนางเห็นผู้ป่วยดังนั้น เขากระโดดเข้าไปในกับดักของซีหลิงเทียนเหลยโดยตรง ฟาบาทพูดถูกชิงเฉินจะช่วยเหยาหวาได้อย่างแน่นอนแต่สถานการณ์วันนี้พิเศษมากเพื่อแสดงความเคารพต่อเฟิ่งชิงเฉินเราไปเชิญเฟิ่งชิงเฉินด้วยกันเถิดข้าคิดว่านางจะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน ตกลงตงหลิงจือชุนถูกดึงจมูกโดยซีหลิงเทียนเหลยไปโดยสมบูรณ์ ตกลงบ้านแกสิ ซีหลิงเทียนอวีต้องการขัดจังหวะเขาเพื่อป้องกันการโดนหลอกของตงหลิงจือชุนและยังต้องช่วยซีหลิงเทียนเหลยสร้างภาพแต่เขาทำไม่ได้เขาเป็นพี่น้องของเหยาหวาหากเขาออกมาหยุดยั้งทุกอย่างไว้นั่นเท่ากับไม่ช่วยรักษาชีวิตของเหยาหวาและแสดงออกถึงความไม่มีน้ำใจด้วย เมื่อเห็นซีหลิงเทียนเหลยดึงตงหลิงจือชุนออกไปอย่างแรงซีหลิงเทียนอวีก็ถอนหายใจแผนการอันขมขื่นของเหยาหวาในที่สุดก็ได้ผลค่าแค่หวังว่าเฟิ่งชิงเฉินจะรับมือกับแรงกดดันนี้ได้ถ้าทำไม่ได้งั้นคงก็อดทนช่วยนำทารกออกไปจากครรภ์ของเหยาหวาให้ได้ ถ้าเหยาหวาตายแบบนี้จริงๆมันคงไม่ดีสำหรับใคร ซีหลิงเทียนเหลยและตงหลิงจือชุนมาอย่างร้อนใจเฟิ่งชิงเฉินเพิ่งส่งองค์ชายใหญ่นานหลิงจินสิงและคนอื่นๆออกไปทั้งสองเข้าไปในจวนเฟิ่งอย่างร้อนใจโดยไม่สนใจสิ่งกีดขวางอย่างคนรับใช้ ชิงเฉินชิงเฉินช่วยด้วย เจ้านายพวกเจ้าอยู่ที่ไหนพาพวกเราไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ซีหลิงเทียนเหลยยังคงสงบดึงคนใช้และขอให้เขานำทาง เกิดอะไรขึ้นเฟิ่งชิงเฉินดูเหนื่อยมากเมื่อเห็นซีหลิงเทียนเหลยและตงหลิงจือชุนรีบเข้ามา นางคาดเดาอย่างคลุมเครือว่าต้องเกี่ยวข้องกับเหยาหวาแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง เฟิ่งชิงเฉินหมอมีหัวใจดั่งบิดามารดาวังนี้รู้ว่าเจ้ามีความชำนาญด้านการแพทย์และเจ้ามีจิตใจที่เมตตาในฐานะหมอวังแห่งนี้หวังว่าเจ้าจะไม่ถือสาเหยาหวาเพื่อเห็นแก่เหยาหวาข้าจะคุกเข่าต่อหน้าพ่อแม่ของเจ้าในวันนี้เพื่อยอมรับความผิดของนางแต่เจ้าช่วยนางด้วยเถิดทันทีที่ซีหลิงเทียนเหลยพูดคำเหล่านี้หากเฟิ่งชิงเฉินไม่ช่วยนางเฟิ่งชิงเฉินจะดูเลือดเย็นและโหดเหี้ยมมาก สำหรับการเล่นละครระหว่างวันเขาเลือกแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเหยาหวาเท่านั้น ตงหลิงจือชุนพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าชิงเฉิน องค์หญิงเหยาหวาแท้งลูกและทารกยังอยู่ในครรภ์ก็ไม่สามารถเอาออกมาได้ เจ้ามีวิธีช่วยนางหรือไม่ อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องปกติที่ตงหลิงจือชุนจะต้องกังวลเกี่ยวกับพระชายาที่กำลังตั้งท้องลูกของเขา ฝ่าบาททั้งสองมาถึงที่และขอให้ข้าช่วยองค์หญิงเหยาหวาหลังจากที่เฟิ่งชิงเฉินเข้าใจเจตนาของทั้งสองนางก็หัวเราะและถามกลับ ใช่ช่วยชีวิตของเหยาหวาที่ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือตายด้วยเถิดแม้จะไม่มีบุตรแล้วก็ช่วยเธอด้วยเถิดซีหลิงเทียนเหลยเป็นคนฉลาดอย่างแน่นอนเขาสามารถงอและยืดตัวได้และเขาเล่นกาโศกนาฏกรรมได้ดีกว่าเหยาหวา ในขณะนี้เหยาหวาอยู่ในตำแหน่งที่น่าสมเพช555 องค์ชายเหลยสิ่งที่เจ้าพูดมันตลกจริงๆความเป็นและความตายขององค์หญิงเหยาหวาการมีบุตรหรือไม่มีเกี่ยวอะไรกับข้าเป็นความผิดของข้าหรือที่นางจะเป็นหรือตาย ทำไมข้าถึงต้องช่วยนางเพราะข้าพูดง่ายใช่ไหมทุกคนจึงคิดว่าข้าจะตอบกลับด้วยใจที่มีคุณธรรม เพราะเจ้าเป็นหมอ ข้าควรช่วยนางเพียงเพราะข้าเป็นหมองั้นหรือเจ้ากล้าที่จะช่วยนางไหมช่วยนางหืม ข้าไม่ฆ่านางก็ดีเท่าไหร่แล้ว สายตาที่มุ่งมั่นประกายไฟลุกโชน ซีหลิงเทียนเหลยมองเฟิ่งชิงเฉินอย่างยั่วยุ ไม่ว่าเฟิ่งชิงเฉินจะช่วยนางหรือไม่ก็ตามเขาก็ไม่สูญเสียสิ่งใดเฟิ่งชิงเฉินควรช่วยนางถ้านางไม่ช่วยเหยาหวา นางจะถูกตำหนิโดยราชวงศ์ตงหลิงและซีหลิง ทำไมเฟิ่งชิงเฉินถึงจะไม่เข้าใจความจริงข้อนี้แต่นางไม่เต็มใจที่จะช่วยเหยาหวา หมายเหตุถึงผู้อ่านฉันดูเหมือนจะหมดแรงแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ